สวัสดีครับ อันนี้คุณคอนเทนต์คุณ คอนเทนต์คุณพ่อนะ <laughs> คุณพ่อพาพ่อดอย ไปหา สาวๆหน่อยครับ วันที่สิบสี่กุมภาเนี่ย <laughs> จะโหดๆหน่อยนะครับพ่อดอย แต่ท่าเดินก็น่ากลัวแล้วครับ ไปหาสาวหน่อยครับ คอนเทนต์นี้คุณพ่อเป็นคนจัดการเองนะครับ คุณพ่อเป็นคนคิดเองนะครับ เอาหน่อยละกันครับ แต่ออกขี่นิดๆหน่อยๆ <laughs> ผู้สาวหลายนะ <laughs> สาวเยอะนะครับ <laughs> สาวก็เยอะเยอะพ่อดอย หลายท่านอยากเห็นนะครับ เห็นพ่อดอยออก เห็นพ่อขี่พ่อดอย แต่พ่อดอยเขาออกเดินนะเขาก็จะเดินได้สวยนะครับ ร่างกายเขาแบบแข็งแรงกำยำอยู่แล้ว แต่เขานี่แบบ ประมาณว่า เป็นช้างที่ตกใจหน่อยนิดๆหน่อยๆครับ เวลาเดินผ่านไปผ่านมา ก็ต้องขอแวะดึงหญ้าสักนิด นานๆออกทีก็แบบมันเป็นการฝึกไปในตัวครับ มันต้องให้เขากิน เพื่อที่จะให้เขาใจดีไปด้วยครับ เวลาเขาเดิน เขาจะได้แบบอยากเดินไปกับเรา บางที เราพาเขาออกเดินเนี่ยครับ เราต้องให้เขากินด้วย เขาได้กินหญ้ากินอะไรข้างทางไป เขาจะได้แบบ ไปไปกับเราก็ได้กินตลอดเนี่ยครับ เขาก็อยากไปด้วย เขาก็จะใจดีไปอีกรูปแบบหนึ่งครับ ผมไม่เดินใกล้นะครับ เดี๋ยวก็ตกใจ ว่าเอาจริงๆนะพ่อดอยกับผมนี่ไม่ค่อยถูกกันครับ ช้างกับคน แต่ก็ไปได้ครับ ถ้ามีคุณพ่อคุมด้วย ไปก็อาจจะต้อง ดึงกินของคนอื่นนิดๆหน่อยๆครับ เราต้องเอาใจเขาก่อนครับ
ฮะ ห้าร้อยกันสิหาย โอ้ยนักเรียน ไอ้ผู้สาวคอยอยู่ไหน ยอมอยู่น้อมลากับไอ้กระตัวมจะลาบอลคายุคาเอานุ่นนุ ค่าค่าค่ายุค่าเงินยุค่า ไปไป
วันนี้เดินได้สวยเลยครับ เดินแบบไม่ไม่ตกใจไม่อะไรครับสวยงามนะครับ นี่นี่ก็ลูกสาวของลูกสาวเขา นี่ก็พ่อดอย อันนี้ก็ลูกสาวเขานะครับลูกสาวเขาเนี่ย อันนั้นก็ลูกชายนะครับลูกดาวอยู่นู่น อันนี้ก็ลูกสาว นี่ก็พ่อ เนี่ยครับ ผูกช้างตัวผู้ อันนี้ผมมีความรู้นิดนิดหนึ่งให้ฟังนะครับ ผูกช้างตัวผู้มันต้องผูก กับหลักกับตอไม้ใหญ่ๆครับ กับต้นไม้ใหญ่ เพื่อความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับ ผูกช้างตัวผู้ผูกช้างตัวผู้ครับ ช้างตัวผู้ตัวใหญ่นี่เราเวลาผูกไปผูกป่าหรือว่าผูกที่ไหนก็ช่างครับ ต้องหาหลัก เป็นต้นไม้ใหญ่ครับเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ แบบนี้ครับผูกได้ครับแต่ถ้าเป็นหลักแบบ เป็น เสาหรือต้นเล็กๆเนี่ยครับเขาจะไม่ผูกกันครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่า ช้างดิ้นหรือว่าแค่เกรงเขานิดเดียวก็ หัก ต้นไม้ออกได้แล้วครับ <laughs> พ่อดอยคุณพ่อ พาพ่อดอยมายังมาสั่งให้ มาให้เอาแม่สีจันทร์ออกด้วยครับ ออกก่อน อยู่ใกล้กัน จะได้เพื่อความปลอดภัยนะครับหลายๆอย่าง อันนี้ก็นานๆเอาออกมาทีนะครับก็ไม่ใช่ว่า เอาช้างตัวผู้นะครับช้างผมเนี่ยอย่างช้างคุณพ่อนะครับ เอานานๆออกมาทีก็ไม่ใช่จะเอาไปเข้าเล่นกับช้างตัวอื่นได้ทุกตัวนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเราต้องให้เขาอยู่ตัวเดียวแล้วค่อยๆขยับค่อยๆให้เขาคุ้นเคยครับ ถ้า แบบ เราเอามาเลยนะครับนานๆออกมาทีเนี่ย เขามาอยู่กับเอาไปเล่นกับช้างตัวอื่นเนี่ยครับถ้าเกิดบางตัวเขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะอาจจะทำกัน หรือว่าทะเลาะกันทำกันแน่ครับภาษาบ้านๆง่ายๆครับมันก็ หนึ่งก็ความปลอดภัยด้วยครับเพื่อที่เราจะได้รับรองความปลอดภัยของช้างตัวอื่นแล้วก็ช้างเรา ก็ต้อง อันดับแรกก็ต้องมาแบบก็ต้องอยู่ให้อยู่ห่างๆอยู่ตัวเดียวก่อนครับ ให้เขาคุ้นเคยไปเรื่อยๆ <laughs> มาสถานที่ใหม่ครับโอ้ยไม่ค่อยกิน อันนี้ก็ พอจะได้เล่าให้ฟังนะครับความรู้ผมก็มีไม่มาก พอแต่เข้าใจตัวเองครับผมเข้าใจผมก็ได้เล่าให้ฟัง นี่ก็ลูกสาว อันนี้ลูกสาวเขาเลยนะครับผมลูกสาวพ่อดอย นี่ลูกสาว ลูกสาวนี้น่ารักครับนิสัยดีด้วยขี้เล่นด้วยครับ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะครับเนี่ยคุณแทนขอ <laughs> คุณจิตครับขออภัยครับคอนเทนต์คุณพ่อนะครับผม เอา คู่ปรับผมนะครับพี่ดอย ใครจะถูกกันครับตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ก็ไม่มีปัญหาครับอยู่กันได้ ไปดูลูกชายกัน ลูกชายดาวก็อยู่นู่นครับ
ว่าละเนี่ย อุ้ยจอลูกบอลนู่น บาส ไม่เจี๊ยบไปเบอร์เยอะ